หนันติโภคาทุมเมทังแปลว่า โภคทรัพย์ย่อมฆ่าคนมีปัญญาทราม โภคทรัพย์นับว่ามีค่ามาก เพื่อท้องปากกินใช้สบายล้น แต่ทรัพย์นั้นพลันมากลับฆ่าตนให้สิ้นชนเพราะว่าปัญญาทราม เหมือนมีมีดคมใส่ไว้ในฝัก ไม่รู้จักใช้เองน่าเกรงขาม ถูกมีดเชือดเลือดไหลไม่ได้ความปัญญาทรามกลับกลายทำลายตัว พระพิพัฒน์ปริยัตยานุกูลกวีจังหวัดระยองและกวีระดับชาติประพันธ์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้มีเรื่องน่ากลัวน่ากลัวมาเล่าให้ฟัง อ่า ผู้ชายคนหนึ่งชื่อนายเหลือม อ่าชื่อยังกะงู นายเหลือมโดนฆ่าตาย นายเหลือมนี่ตัวสูงใหญ่อายุสี่สิบแปดปี หน้าตาคล้ำๆมีหนวดเครารกๆศพของเขาอยู่ในหลุม เมียของเขาฝังเอาไว้เพื่ออำพรางคดี นางแอนเมียของเขาก็จำใจเป็นคนมือเปื้อนเลือดเมื่ออายุได้สี่สิบห้าปีแล้ว แม้ว่าตัวนางจะร่างเล็กแต่นางก็ขุดหลุมได้ลึกมากฝังเขาไว้ในสวน บอกว่าทำไปด้วยความแค้นและแค้นหนัก ก็ในเหลือมเนี่ยเอาแต่กินเหล้าเล่นการพนันไม่ยอมทำงานแล้วก็ยังเอาที่ดินของนาง ที่ดินนั้นพ่อแม่ยกให้เอาไปจำนองจนหมดทั้งสี่แปลง ได้เงินมาก็เอาไปเล่นการพนันจนวอดวายหมดเกลี้ยง แล้วก็กินเหล้าเมาแอ พอนางพูดเขาก็ชวนทะเลาะด่าทอเสียหายต่างๆนานา ถกเถียงมีปากเสียงกันทุกทีแล้วเขาก็ลงมือลงเท้าตบตีเตะต่อยเหมือนนางไม่ใช่คน อ่า เออเขาลืมไปหรือยังไงว่านางก็เป็นคนนางเองก็มีชีวิตมีจิตใจ ด่านางคนเดียวไม่พอยังลามปามด่าทั้งโคตรง่าวงตระกูลของนางพ่อแม่บุพการีของนางเขาโกนด่าปนปี้เสียหายหมด ตะโกนด่านี่ไม่ใช่เบาๆเสียงดังลั่นทีเดียว เสียงที่ดังลั่นนั้นชาวบ้านชาวช่องเขาได้ยินกันหมด นางก็อับอายขายขี้หน้าเขาเหลือเกินที่มีผัวสารเลวอย่างนี้ พอเช้าก็ไม่อยากจะมองหน้าใคร เอาแล้วนางจะเอาเขาไว้ทำอะไรล่ะมันไม่มีประโยชน์แล้ว นางทนมามากพอแล้วทนมือทนตีนทนรองรับมือตีนเข้ามามากเกินพอแล้ว มันสุดจะทนสุดจะทนจริงๆในบ่ายวันนั้นที่เกิดเหตุร้ายเป็นวันจันทร์ เวลาสักบ่ายสองเห็นจะได้ นางเห็นเขากำลังนั่งซ่อมไฟแช็กจุดยาสูบของเขาที่มันเสียจุดไม่ติด นางก็ชำเลืองมองโดยหางตาและคิดว่านี่แหละมันเป็นโอกาสเดียวและโอกาสเหมาะที่สุดที่จะลงมือจัดการกับเขาขั้นเด็ดขาด นางก็ย่องย่องไปข้างหลังเขาแล้วก็คว้าสากตำข้าวที่มันพิงอยู่กับเสาเรือนใกล้ๆเขานั่ง เอามันขึ้นมาถือกำแน่นด้วยสองมือ สากตำข้าวนั้นทั้งใหญ่ทั้งหนัก และมันก็ทำให้นางรู้สึกมั่นใจมากด้วยที่จะใช้มัน ก็ใช้สากตำข้าวนั่นแหละเงื้อขึ้นฟาดใส่หัวเขา ฟาดทีแรกลงไปแล้วไฟแช็กในมือกระเด็นเลยพอเขาฟุบนางก็ทุบอีกไม่ฟังเสียงที่เขาร้องโอดโอย คิดอยู่อย่างเดียวต้องทำให้สำเร็จเพราะเอาไว้ไม่ได้อีกแล้วเอามันไว้ทำไมคนอย่างนี้เจ็บปวดมามากแล้วเจ็บทั้งกายเจ็บช้ำน้ำใจ กระหน่ำตีใส่แล้วเขาก็ยังดิ้นไปดิ้นมาชักดิ้นชักงอเพราะว่านางฟาฟาดผิดฟาดถูกพลาดเป้าไปบ้าง นางก็หันเข้ามาใช้มีดมีดอิโต้อยู่บนโต๊ะใกล้ๆนะด้วยหันมาฟันซ้ำ ฟันซ้ำแล้วซ้ำอีกจนเขาตาย เขานอนจมกองเลือดแน่นิ่งไปจากนั้นนางก็ลากศพของเขาเข้าไปในสวน ไปขุดหลุมฝังเอาไว้ที่ในสวนนั่นแหละ จนกระทั่งโดนตำรวจรวบตัว พวกเจ้าหน้าที่เขาเก่งและพวกเขาก็ยังไม่เชื่ออีกว่านางทำงานสำคัญนี้เพียงลำพังคนเดียว พวกเขาคิดว่าจะต้องมีหนึ่งหรือสองคนที่ช่วยร่วมมือกับนางด้วย จริงๆแล้วมันไม่มีใครหรอก นางซัดมันคนเดียวเท่านั้นละมันเป็นความแค้นส่วนตัวคนอื่นไม่เกี่ยว แต่ที่พวกเขาสงสัยก็เพราะว่ามือเท้าของศพน่ะถูกมัดด้วยผ้าขาวม้า ก็นางนี่หรอกเป็นเป็นคนมัดก็อีตอนที่เอาสากฟาดกระหน่ำหัวมันนะมันยังไม่ตาย มันยังดิ้นได้ดิ้นไปดิ้นมานางเห็นกลัวมันจะฟื้นตื่นขึ้นมาแล้วก็ลุกขึ้นมาฆ่านางก็เลยรีบไปคว้าเอาผ้าขาวม้าที่ตากอยู่ที่ราวมามัดมือ แล้วก็มัดขาทั้งสองข้างเขาติดกันไว้ มันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะที่จะจัดการกับเขาด้วยตัวของนางเองเพียงแต่ว่าตอนที่เล่าให้ตำรวจฟังครั้งแรกนั้นนางไม่ได้เอ่ยถึงตรงนี้ด้วย ตัวเขามันสูงใหญ่เกิดลุกขึ้นมาแล้วนางจะทำยังไงก็ต้องกันเอาไว้ก่อน ขนาดว่าฟันเขาย่อยยับไปแผลเต็มตัวแล้วนางก็ยังกลัวระแวงว่าเขาจะฟื้นตื่นขึ้นมาอีก เขาก็น่าน่ากลัวมากอะลงมือทั้งทีก็ต้องเอาให้อยู่ว่างั้น ลูกๆสามคนไม่รู้เรื่องนี้กันเลยไม่รู้มาก่อนว่านางจะจัดการขั้นเด็ดขาดกับพ่อของพวกเขา ลูกๆไปเรียนหนังสือกันกลับมาก็ไม่เห็นพ่อแล้ว นางก็บอกกับลูกๆว่าพ่อไปไหนก็ไม่รู้คงจะไปเล่นหรือไม่ก็ไปเมา พูดแค่นี้ลูกๆก็รู้ก็รู้กันอยู่แล้วว่าพ่อของเขาเน่ะเป็นคนยังไง ทำตัวยังไงดุด่าแม่ยังไงลงมือลงเท้าแม่ยังไง พวกเขาก็เลิกสนใจกันเพราะพ่อของเขามันพึ่งไม่ได้มีแม่คนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยพวกเขาให้ได้เล่าเรียนกันต่อไป ลูกๆก็กลัวพ่อเขามาก กลัวสิทำไมจะไม่กลัวก็เมาเข้าไปแล้วเหมือนผู้เหมือนคนเขาซะที่ไหนอะ เวลาเสียพนันมาก็มาลงกับลูกกับเมียตลอดเลยทั้งด่าทั้งว่าทั้งลงมือทั้งลงเท้า ใครบ้างจะไม่กลัวเขาแสดงอำนาจบาดใหญ่เต็มที่ บ้านหลังเนี้ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่บ้านของเขา มันเป็นบ้านของพ่อแม่ของนาง อะไรอะไรมันก็เป็นสมบัติข้างฝ่ายนางแอนทั้งสิ้น เขามาแต่ตัวเปล่าเล่าเปลือยก็ว่าได้ ตอนที่แต่งงานกันค่าสินสอดทองมั่นเขาก็ไม่มี พ่อแม่ของแอนเห็นว่าแอนชอบรักก็เลยจัดการให้ทั้งหมด ตอนแรกๆก็เป็นคนดีไม่ได้เป็นคนอย่างเนี้ยขยันทำมาหากินทำงานหนักทำอะไรต่างๆนานา หลายปีต่อมาก็เปลี่ยนไป หลังจากที่พ่อแม่ของแอนล้มหายตายจาก เขาก็เหมือนกับว่าเขาเป็นใหญ่ในบ้านแล้วไม่ต้องเกรงอกเกรงใจใครอีกแล้วไม่มีใครเป็นใหญ่ในบ้านไม่มีผู้ใหญ่ในบ้านมีแต่เขาเท่านั้นใหญ่อยู่คนเดียว ชี้นิ้วสั่งโน่นสั่งนี่คนนั้นต้องทำอย่างนี้คนนี้ต้องทำอย่างนั้น ส่วนตัวเขาก็กินเหล้าแล้วก็เล่นแต่การพนัน ขายทรัพย์สินต่างๆนานาอะไรขายได้ก็เอาไปขายหมด พอได้เงินมาก็เอาไปเล่นเอาไปกิน รู้สึกเขาจะมีความสุขอยู่บนความทุกข์ของลูกเมียแล้วอย่างนี้จะเอาไว้ทำไมให้เขามีความสุขบนความทุกข์ของพวกลูกเมียต่อไปได้ยังไง นางก็รักลูก รักตัวเองด้วยแล้วก็รักศักดิ์ศรีตัวเองด้วย นางเคยออกปากไล่ให้เขาออกไปจากบ้านแต่คนอย่างเขาเลย จะไปเชอะหน้าด้านจะตาย นางไล่ทีไรก็ทีนั้นที่นางต้องเจ็บปากเจ็บคอเจ็บตัวหน้าตาบวมปูดสีข้างสีโครงรวนไปหมด เขาตายแบบนี้ก็คือผลกรรมที่เขาทำไว้ ชัดๆจริงๆแล้วตัวเขาเองก็เป็นคนที่ทำเวรทำกรรมเอาไว้ไม่น้อย เป็นเวรกรรมนอกเหนือจากที่ทำกับลูกเมีย เขาเคยเล่าว่าตอนที่เขาเริ่มจะเป็นวัยรุ่นนั้นก็เคยทำบาปทำกรรมไว้มาก ในตอนนั้นที่บ้านก็ไม่มีอะไรจะกินบ้านเขามันยากจนมากเขากับพ่อก็ช่วยกันหาอาหารออกไปล่าหนูเอามาย่างเอามาแกงกินเอามาผัดเผ็ด หน้าแล้งเขาก็ตักน้ำจากแอ่งน้ำไปหล่อรูหนูหนูมันจะหลบอยู่ในรูในหน้าแล้งอ่า มันไม่ใช่ผืนนาของเขาหรอกเป็นนาของชาวบ้านแต่ว่าเจ้าของก็ไม่ได้หวงได้ห้ามอะไร ตักน้ำหาบมาเอากรอกเข้าไปในรูหนู พอน้ำมันเข้าไปเอ่อเต็มรูหนูมันอยู่ไม่ได้มันก็หายใจไม่ออกมันก็จะวิ่งหนีออกมา เขากับพ่อก็ช่วยกันเอามีดไล่ฟันมันบางทีก็ใช้ไม้ทุบตีเขาทำอย่างนี้แหละก็เลยได้หนูมาเป็นจำนวนมากหนูเหล่านั้นที่ใส่ในตะกร้ามันก็คือหนูนา พอได้หนูนามาแล้วก็เอามาให้แม่แม่เขาก็จะทำหนูนั้นผ่าท้องควักไส้พุงมันออกเอาใส่ไม้หนีบย่างจนมันเหลืองหอมเลย เสร็จแล้วก็ แม่ก็จัดวางใส่ในกระจาดที่มีใบตองสดรองอ่า อันนี้หมายถึงเหลือกินแล้วนะก็เอาออกไปเร่ขายตามแถวบ้าน เขาก็ช่วยแม่ด้วยเขาทำเป็นทุกอย่างไม่ว่าจะผ่าท้องควักไส้ควักเครื่องในมันหรืออะไรก็ตาม จนล้างมันให้สะอาดหมดจด รูหนูนะบางทีก็มีงูออกมาจากรูหนูด้วย เดิมมันเคยเป็นรูหนูมีร่องรอยอยู่แต่งูมันคงจัดการหนูไปแล้ว แล้วตัวมันเองก็หลบอยู่ในรูหนูนั่นแหละน้ำไหลเข้าไปมันก็เลื้อยปราดปราดออกมา พอมันพุ่งตัวออกมาเขาก็จะใช้ไม้ทุบมันให้ตาย เวลางูออกมาเขาจะไม่ใช้มีดฟันเพราะว่าการใช้มีดฟันนั้นบางทีหัวงูมันขาด หัวงูนั่นแหละจะกระเด็นมางับเอาคนที่ฟันมันได้หรือว่าคนที่อยู่ใกล้ๆเขาเคยได้ยินเรื่องนี้มาแล้วเคยมีคนโดนมาแล้วพ่อก็เล่าเตือนในเรื่องนี้ว่าอย่าใช้มีดเป็นอันขาดต้องใช้ไม้เคยมีตาคนหนึ่งโดนมาแล้ว ทีนี้หลังจากความลับเปิดเผยออกมา แอนยอมสารภาพไปแล้ว ญาติพี่น้องของเขาก็หาว่านางเป็นผู้หญิงใจโหดผู้หญิงใจร้ายพากันก่นด่าสาปแช่งนาง ทั้งที่ความจริงแล้วคนพวกนั้นก็รู้อยู่แก่ใจว่าในเหลือมนี่กดขี่ข่มเหงนางมาตลอด นานหลายปีแค่ไหนแต่นางก็เคยได้ไปยกมือไหว้ หรือแม้แต่ก้มกราบพ่อแม่ของเขาขอร้องให้พวกเขาเนี่ยช่วยกันมาห้ามปรามในเหลือมคนของเขาอย่าได้โหดร้ายกับนางและลูกให้มากนัก คนพวกนั้นก็ไม่ได้ช่วยทำให้เขาเมตตาสงสารลูกเมียเลย มีแต่จะหนักข้อขึ้น แล้วพวกเขาก็จะมาชี้ด่าหน้าด่าประนามนางได้ยังไง พอโดนญาติพี่น้องเขารุมแจ้งชักหักกระดูกนางก็ตอบไปว่าก็ไม่มีใครช่วยฉันและจะให้ฉันทำยังไง อ่า นางแอนฆ่าเขาไปแล้วนางก็ยังคิดว่าที่เขาตายนะเขาอาจจะตายด้วยเวรกรรมที่เขาฆ่าหนูฆ่างูมาตลอดหลายปีก็ได้ แต่ในขณะเดียวกันนางก็รู้ดีอยู่แก่ใจว่าที่นางฆ่าในเหลือมนั้น นอกจากต้องติดคุกแล้วกรรมนั้นจะต้องตามมาสนองไม่ในชาตินี้ก็ชาติหน้า แต่ไม่ว่ามันจะมาถึงเมื่อไหร่นางก็ยอมก้มหน้ารับมันนะครับ
เดี๋ยววันนี้จะเล่าเรื่องเวรเรื่องกรรมที่เกิดขึ้นในกรุงเทพนะครับ เกิดที่ในเมืองหลวง เมืองแห่งความชุลมุนวุ่นวาย ว่ากรรม คือผลของการกระทำเนี่ย ย้อนสนองมาสู่ตัวบุคคล ไม่ได้มีเพียงผลของการกระทำแต่เพียงประการเดียว มีดอกเบี้ยทบต้นทบดอกแถมให้อย่างสมใจเลย นะ นายดำรงครับอายุสามสิบปีอาชีพพนักงานรักษาความปลอดภัย ก็แต่งงานอยู่กินกับ นางประภัยนางประภัยนี่อายุแค่ ยี่สิบห้าปี ประกอบอาชีพเย็บผ้าอยู่กับบะชุนเสื้อผ้าแล้วแต่จะมีคนว่าจ้าง ทั้งสองคนนี้ก็ใช้ชีวิตร่วมกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึงปัจจุบันก็หกปีแล้ว แต่ว่าทั้งสองก็ยังไม่มีลูกด้วยกัน เช่าห้องพักไม่มีเลขที่อยู่ในซอยสุทธิพร เนื่องจากใกล้สถานที่ทำงานของนายดำรง ในระยะที่ทั้งคู่ครองรักกันใหม่ๆก็รู้สึกก็ไม่ปรากฏเหตุการณ์ผิดปกติอะไรก็คงใช้ชีวิตไปตามประสาคู่ผัวตัวเมียทั่วๆไป ก็มีรายได้พอเลี้ยงตัวเองแล้วก็จ่ายค่าเช่าบ้านเท่านั้น ไม่มากพอที่จะเหลือเก็บไว้เป็นทุนรอน ในเบื้องหน้า โชคดียังไม่มีลูกก็เพราะว่าหากมีก็คงต้องลำบากยากแค้นแสนสาหัส เพราะเงินเดือน พนักงานรักษาความปลอดภัยหรือว่าเรียกตามภาษาชาวบ้านว่ายามเนี่ย ไม่มากพอที่จะทำให้ครอบครัวสุขสบายได้มากนักมันก็มากกว่ารายได้ขั้นต่ำที่ทางรัฐบาลเขากำหนดไว้นิดหน่อยเท่านั้นแหละ สาเหตุที่ทำให้ครอบครัวนี้ไม่มีเงินเหลือเก็บ แถมบางครั้งยังต้องกู้หนี้ยืมสินเพื่อนบ้านอีกอันนี้มาจากการที่นายดำรงซึ่งเป็นผัวเนี่ย ติดเหล้า โดยปกติพอเลิกจากงานกลับบ้านเนี่ยถ้าเป็นตอนหัวค่ำแกก็จะนั่งแวะดื่มเหล้าที่ร้านกาแฟตาจือที่ปากซอย ก็คุยกับเพื่อนร่วมชะตากรรมน้ำเมาเดียวกันแต่ว่าคนละโต๊ะ พอเมาได้ที่ก็มารวมเป็นโต๊ะเดียวแล้วนั่นเองคือสาเหตุของการหมดตัว นายดำรงก็มักจะถูกหักคอให้เลี้ยงอยู่เสมอ เมื่อเห็นว่าเมาได้ที่ซึ่งนายดำรงก็มักจะควักกระเป๋าจ่ายแทบจะไม่รู้ตัวพอหายเมาแล้วถึงได้นึกได้ สรุปได้ว่าเงินเดือน หกพันแปดร้อย เป็นค่าเหล้าค่าบุหรี่ซะ สี่พัน กว่าบาทแล้ว เพราะฉะนั้นเงินที่จะเลี้ยงดูครอบครัวก็เหลือนิดเดียว นางประภัยเองก็ไม่ได้ย่อท้อ พอเห็นผัวมีความประพฤติอย่างนั้นก็พยายามช่วยตัวเอง รับจ้างเย็บผ้าไปตามที่ร่างกายจะทนทำได้ บางครั้งก็ต้องนั่งเย็บถึงดึกดื่นค่อนคืนก็นึกไว้แต่เพียงว่าจะต้องมีเงินเป็นค่ากับข้าวซื้อข้าวสารให้ค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟแล้วก็อื่นๆอีกสารพัด แต่รายได้จากการเย็บผ้ารู้สึกว่ามันจะไม่สมดุลกับค่าใช้จ่ายเลย แม้จะกระเบียดกระเสียนจนสุดความสามารถก็ตาม หลังจากใช้ชีวิตร่วมกันมาได้ประมาณสี่ปี วี่แววแห่งความเลวร้ายก็เริ่มก่อตัวขึ้นทีละน้อยทีละน้อย นายดำรงนี่มักจะเมากลับบ้านบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นบางครั้งก็มากินต่อที่บ้าน ชวนเพื่อนมาด้วยนะเพื่อนคอเหล้าใกล้บ้านมากินด้วย เมื่อมากินในบ้านนายดำรงก็เปลี่ยนอุปนิสัยไปจากเดิม เพราะว่าการกินในบ้านนี่นางประไพซึ่งเป็นเมียนี่ย่อมจะได้ยินถ้อยคำสนทนาจากวงเล่าด้วยเสมอ เมื่อมีการบ่นหรือว่าขอร้องให้เลิกกิน นายดำรงก็จะโมโหโกรธาต่อหน้าเพื่อนบ้านแสดงตัวให้ใครๆเห็นว่าเป็นคนไม่กลัวเมีย แรกๆก็ทะเลาะกันเสียงดังแล้วก็เปลี่ยนเป็นลงไม้ลงมือในเวลาต่อมา แม้ว่าเพื่อนร่วมวงเล่าจะห้ามปรามเพียงไหนนายดำรงก็ไม่ยอมเลิกราง่ายๆสร้างความทุกข์แสนสาหัสให้นางประไพจนสุดจะทนทาน แต่ในฐานะที่เป็นเมียก็ย่อมไม่มีทางจะหลีกเลี่ยงสภาพแบบเนี้ย ทะเลาะกันครั้งไหนต้องเจ็บตัวทุกครั้ง สามีซึ่งหาเลี้ยงดูเธอด้วยน้ำพักน้ำแรงเมื่อก่อนนี้บัดนี้ก็หันมาเลี้ยงดูด้วยลำแข้งอย่างเดียว ทั้งแข้งทั้งเข่าทั้งหลังมือไม่มีการปราณีทำอย่างกับเป็นตุ๊กตาที่ไม่มีความรู้สึกรู้สา จนกระทั่งเมื่อถึงคราวทะเลาะกันครั้งสุดท้ายเมื่อกลางเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งนับว่าร้ายแรงที่สุดนับตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา หัวค่ำคืนนั้นนายดำรงก็ชวนเพื่อนบ้านมานั่งกินเหล้าที่บ้านเหมือนเคย โดยมีลุงสุชาติอายุแกก็เกือบห้าสิบแล้วแล้วก็ลุงกมลก็วัยไล่เลี่ยกันมานั่งล้อมวงมาดื่มมากิน คุยกันอย่างเพลิดเพลินจนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปถึงสามทุ่ม เหล้าที่เหลือก็กำลังจะหมด นายดำรงก็ร้องเรียกเมีย ให้ไปเซ็นเหล้าที่ร้านค้าที่เคยซื้อกันเป็นประจำ เนื่องจากทุนทรัพย์ร่อยหรอไปจนเกือบจะหมดอยู่แล้ว นางประไพก็ตระหนักได้ดีว่า สามีของเธอกำลังติดลม แล้วเงินที่มีอยู่ก็จะต้องเป็นค่ากับข้าวแล้วก็ซื้อของใช้อย่างอื่นอีก ก็เลยทำเป็นไม่ได้ยินเสีย ก็เหลือบมองเพื่อนร่วมวงอาวุโสพวกนั้นทั้งสองคนนั้นนั่งทำเป็นทองไม่รู้ร้อนไม่มีใครคิดจะควักเงินออกมาช่วยออกแม้แต่บาทเดียว เมื่อเป็นอย่างนี้นางประไพก็เคยเอ่อเลยขอร้องสามีบอกพี่ พอแค่นี้ไม่ดีกว่าเหรอพี่เงินเหลืออยู่อีกนิดเดียวอ่ะร้านเถ้าแก่จืนนะเขาไม่ให้เซ็นแล้วรู้ไหมเขาบอกว่าให้พี่เซ็นแล้วเก็บยาก พอแค่นี้เถอะนะพี่ เสียงนางประไพก็มีแวววิงวอน และนี่เองที่ทำให้นายดำรงเปลี่ยนจาก ความสุขุมเป็นวัยรุ่นใจร้อนทันที ตวาดเมียด้วยถ้อยคำหยาบคาย พร้อมกับแช่งด่าที่ไม่ทำตามคำสั่ง เมื่อนางประไพชี้แจงด้วยเหตุผล ก็แสดงความเป็นสามีเถื่อนด้วยการลุกขึ้นจากวง ตรงไปยกเท้าเตะนางประไพซึ่งกำลังนั่งเย็บผ้าอยู่หน้าจักรกระเด็นตกจากเก้าอี้ลงไปนอนจุกแอดแอดแอด ตัวงออยู่บนพื้น เพื่อนร่วมวงอาวุโสทั้งสองก็ปราดเข้าไปยื้อยุดนะให้ยุติบทบาทนักมวยสู้กับผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้ แต่นายดำรงไม่ฟังเสียงใครอ่ะ ไอ้น้ำเปลี่ยนนิสัยที่ดื่มเข้าไปเยอะทำให้สติสัมปชัญญะขาดความยับยั้ง นายดำรงก็สะบัดมือจากการเกาะกุมของเพื่อน ก็ปราดเข้าไปหยิบเหยือกน้ำบนหิ้งวางขวดน้ำปลาและซีอิ๊ว ตรงเข้าไปที่จักรเย็บผ้ายกเหยือกตบเปรี้ยงลงไปที่ใบหน้าที่กำลังจะเงยขึ้นมาพอดีเสียงโพละ เลือดสดๆนี่ไหลย้อยลงมาหางคิ้วขวา เหยือกแก้วใบนั้นแตกออกไปหลายเสียงส่วนที่แตกออกก็แหลมคมเจาะเข้าไปในเนื้อตั้งสามสี่รู เพื่อนร่วมวงเหล้าก็พยายามเข้าห้ามทับแยกนายดำรงออกมาได้ลากถูลู่ถูกังไปข้างนอก พยายามพูดจาปลอบใจให้หายจากอารมณ์ป่าเถื่อน นางประไพพอลุกขึ้นได้ก็ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด เพื่อนบ้านที่ได้ยินและรับรู้เหตุการณ์ก็พากันมาให้การช่วยเหลือ หายามาใส่ให้แล้วก็ปฐมพยาบาลไปตามมีตามเกิด นายดำรงไม่ได้สำนึกในการกระทำของตัวเองเลยแม้แต่น้อย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจหรอกเพราะว่านางประไพไม่ได้ไปแจ้งความ ก็นึกเสียว่าเป็นกรรมของตัวเองที่ทำไว้เมื่อชาติปางก่อนชาตินี้ถึงต้องมารับกรรมที่ก่อไว้ วันรุ่งขึ้นหลังจากที่นายดำรงออกไปทำงานตามปกติแล้ว นางประไพก็เดินทางไปหาพี่สาวคือนางวาสนา มีบ้านพักอยู่ที่บางขุนเทียน สามีเขาเป็นพนักงานการไฟฟ้า ฝ่ายผลิตอายุก็เกือบห้าสิบแล้วเป็นคนรักลูกรักเมีย มีลูกด้วยกันสองคน กำลังเรียนทั้งคู่ นางวาสนาก็รับฟังเรื่องราวของน้องสาวโดยตลอดก็รู้สึกเห็นใจแล้วก็สงสารในเคราะห์กรรม ก็คิดว่าคงจะเป็นกรรมเก่าที่น้องสาวได้ก่อไว้ตามสนอง พี่สาวก็บอกว่าเอาอย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าแกเห็นว่าทนต่อไปไม่ไหวจริงๆนะก็ย้ายมาอยู่กับฉันที่นี่ซะชั่วคราว หรือถ้าหากว่าเลิกกัน ก็อยู่กันตลอดไปเลยที่นี่นะ บ้านเช่าข้าวซื้อเหมือนกันแกเย็บผ้าได้ก็คงจะช่วยแบ่งเบาภาระไปได้หรอก พี่เขาก็เป็นคนดีเขาไม่กินเหล้าไม่ตบตีลูกเมียเงินทองก็พอกินพอใช้ถ้าอยู่อย่างประหยัด นางวาสนาพี่สาวก็ให้คำแนะนำ ด้วยความปรารถนาดีต่อน้องอ่า น้องก็บอกว่าฉันก็ว่าอย่างนั้นเหมือนกันละพี่ถ้าทนไม่ไหวจริงๆฉันจะย้ายมาอยู่กับพี่ที่นี่ แต่แต่ถ้าพี่ เขารู้จัก คือเขารู้ว่าบ้าน พี่อยู่ที่เนี่ย คือเขารู้ว่าฉันไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนนอกจากพี่เนี่ยแล้วเขาก็ต้องมาตามฉันแน่แล้วฉันจะทำยังไงอะ อ่ะถ้ามาก็เรียกมาพูดกันให้มันรู้เรื่องไปเลยว่าจะเอายังไง ถ้าหากทำตัวเหมือนเดิมแกก็ไม่ต้องไป จะเลิกกันไปเลยก็ได้ แกก็ยังสาวอยู่ไอ้เรื่องหาผัวใหม่นะมันไม่ยากอะ หาไอ้ที่มันน่าดูหน่อยไม่ใช่เอาไอ้ขี้เมาตอกต่อยที่ไหนมาสร้างปัญหาแบบนี้ เออถ้าอย่างนั้นถ้าพี่ช่วยฉันได้อย่างนั้นเนี่ยฉันก็ตัดสินใจเดี๋ยวนี้เลยว่าฉันจะย้ายมาอยู่กับพี่พรุ่งนี้นะ ดูสิว่าถ้าเขาไม่มีฉันแล้วเขาจะทำยังไง นางประไพก็ตัดสินใจเด็ดขาดตอนนั้นเลย แม้ว่าภรรยาจะเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านไปแล้วก็ตาม นายดำรงก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนมากนักก็ยังคงทำตัวเหมือนเดิมคือชวนเพื่อนบ้านมาร่วมกินเหล้ากันเป็นประจำเพื่อนร่วมวงอาวุโสคือนายสุชาติก็พูดเตือนสติให้นายดำรงทบทวนการกระทำของตัวเอง ชี้ให้เห็นถึงความดีของนางประไพ แล้วด้วยประสบการณ์ ที่มีชีวิตยาวนานเนี่ยลุงสุชาติก็สรุปว่านายดำรงนะควรจะไปขอคืนดีกับเมียเสีย เพราะไม่อย่างนั้นนางประภัยอาจจะมีผัวใหม่ได้ยังสาวมีหนำซ้ำยังสวยอีกด้วย เท่านั้นเองที่ทำให้นายดำรงเกิดความหึงหวงขึ้นมาทันทีอ่า แม้ว่าตัวเองจะพิสมัยเหล้ามากขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าเมียมีผัวใหม่แล้วเขายอมไม่ได้นะนายดำรงก็เห็นด้วยพร้อมกับขอร้องนายสุชาติให้ไปเป็นเพื่อน โดยเขาจะไปที่บ้านของนางวาสนาที่บางขุนเทียน เข้าไปพูดจาขอคืนดีและขอโทษ ให้นางประภัยอภัยให้ อ่าแล้วก็จะรับกลับมาอยู่กินตามเดิม เพื่อนร่วมวงอาวุโสก็รับอาสาจะไปเป็นเพื่อนให้แต่ว่าจะคอยอยู่ข้างนอกฟังผล นายดำรงกับเพื่อนขี้เมาก็เดินทางไปที่บ้านนางวาสนาคืนนั้นเลย ยุติวงเหล้าเอาไว้ชั่วคราว แต่ตอนที่ไปนะกินเหล้าไปแล้วอ่าพูดจาอ้อแอแต่ก็พอรู้เรื่องละ ก็ไปถึงจุดหมายปลายทางด้วยรถแท็กซี่นะ เดินไปถึงประตูบ้านนายสุชาติก็ยืนคอยอยู่นอกบ้าน ทันทีที่นายดำรงเดินเข้าไปก็เห็นเมียกำลังนั่งคุยอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งในลักษณะสนิทสนม หัวเราะต่อกระซิกกันอ่า อานุภาพของไอ้น้ำนรกที่ทำให้นายดำรงเกิดความหึงหวงจนหน้ามืด ไม่ยอมฟังอีราค่าอีรมปราดเข้าไปในห้องที่คนทั้งสองนั่งคุยกันอยู่ นางประภัยพอเห็นสามีเดินเข้าไปก็ตกใจ ฝ่ายชายก็ทำหน้างงๆ อ๋อตกใจมากก็เลยอีวันทอง จะมีผัวใหม่ยังไง อย่าหวังให้ยากนะมึง อ๋อมึงมึงมึงนี่คิดจะมาเป็นชู้กับเมียกูใช่ไหมได้เลยอ่ะเดี๋ยวต้องเจอกูก่อน สิ้นประโยคหมัดขวาของนายดำรงก็จับเปาะเข้าที่ครึ่งปากครึ่งจมูกผู้ชายคนนั้นอย่างจัง ทีนี้แกก็ไม่ทันระวังตัวนะพังงะไปข้างหลังเลือดกำเดาไหลออกมาเลย นายดำรงปราดเข้าไปเพื่อจะซ้ำอ่ะแต่ว่าด้วยไอ้ฤทธิ์แอลกอฮอล์ร่างก็สวนเซโดยไม่ได้ตั้งใจที่ผู้ชายคนนั้นก็ผลุดลุกขึ้นทีนี้ก็ต่อยกันใหญ่เลยนะ ก็พลิกคว่ำขมำหงายกันอยู่ตรงนั้นแหละอ่า พอดี น้องชายของ พี่เขย ของนางประไพเนี่ย ได้กำลัง ขุดดินอยู่หลังบ้าน ได้ยินเสียงวิ่งถือจอบมาด้วยอ่า พอมาถึงเห็นเหตุการณ์ก็เท่านั้นแหละ ด้ามจอบที่ถือในมือก็หวดพัวลงไปที่บนหัวของนายดำรงเต็มที่เลยอ่า ทีเดียวครับนายดำรงม้อยกระรอกอยู่ตรงนั้นแหละอ่า ผลปรากฏว่า นายดำรงสลบนะ พอฟื้นขึ้นมา ทีนี้ ทางญาติพี่น้องของนางประไพก็ เอาไปส่งอ่า ไอ้เพื่อนที่รออยู่หน้าบ้านไม่รู้เพ่นไปไหนแล้วหายเมาเลย เพ่นขึ้นรถกลับไปแล้ว ก็เอาตัวนายดำรงเนี่ย ไป ส่งไว้ที่บ้านบ้านเก่าของเขานะที่เขาอยู่คนเดียวเนี่ยให้นอนอยู่บนนั้นเนี่ย ปล่อยไปตามยถากรรม หลังจากวันนั้นเป็นต้นมานายดำรงก็ไม่วุ่นวายอะไรอีกเพราะนายดำรงนี่เหมือนกับคนประสาทเสื่อมไปเลยจำอะไรก็ไม่ได้ เออ